แม้ว่าข้าจะไม่มีพื้นฐานการบ่มเพาะเลยก็ตาม แต่เหมือนข้ามีความเข้าใจบางอย่าง และข้าสามารถช่วยได้
ข้าจะไปดูการต่อสู้
เอาละ ในเมื่อพวกเจ้ายืนกราน งั้นก็ไปกับข้านี่แหละ อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องอยู่ให้ห่างจากการต่อสู้ เมื่อเจ้าไปถึงจัตุรัสนะ หากเกิดอะไรขึ้น ข้าจะรู้สึกผิดไปชั่วชีวิต
เข้าใจแล้ว
ไปกันเถอะ
ฆ่ามัน ไปลงนรกซะ ฟ้าผ่านั่น มีคนกำลังทะลวงผ่านขอบเขตบู่โจงหรอ ข้าไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นมิตรหรือศัตรู พี่ซู น่าทึ่งจริงๆ แก้ปัญหาหุ่นเชิดนั่นได้อย่างรวดเร็ว ข้าเป็นห่วงว่าเจ้าจะตาย จางเซี่ยหลิน เจ้ามีปัญหาแล้ว มีปัญหาหรอ เจ้าคิดหรอ ว่าเจ้าสองคนร่วมมือกันแล้วจะฆ่าข้าได้ ข้ากับเจ้าฝีมือพอๆกัน และตอนนี้เพิ่มพี่ซูเข้าไปอีกคน เพื่อฆ่าเจ้า มันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเสียอีก ฮ่าฮ่าฮ่า ให้เจ้ารอวันนี้ และดูพลังที่แท้จริงของข้า
เกิดอะไรขึ้น แผ่นดินไหวหรอ มันเป็นไข้กลบางประเภทหรอ
แสงเหล่านั้นคืออะไร มาเลย เขาดูดซับพลังจิตวิญญาณของนิกายหยุนให้หรอ ฮ่าฮ่าฮ่า หลี่หยุนเทียน ซูเฉียน ข้าซ่อนพลังของข้ามาเป็น10 ปีแล้ว วันนี้ ข้าจะดูดซับพลังจิตวิญญาณทั้งหมดทั่วทางนิกายหยุนให้ และทำลายนิกายหยุนให้กับนิกายสวรรค์ของเจ้า
หมอนี่ วางแผนมานานแล้วหรอ
น้องหลี่ ก่อนที่เขาจะดูดซับพลังวิญญาณ เจ้ากับข้ารีบฆ่าเขา ไม่งั้นมันจะสายเกินไป
เข้าใจแล้ว หยุนให้หยิน
ระเบิดเทียนกัง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ